สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายชนินทร์ รุ่งธนเกียรติเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแจ้งผ่านสื่อโซเชียลมีเดียโดยระบุว่า Fake News Alert มีความพยายามปลุกปั่นโดยนำคลิปที่รองนายกภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 มาตัดต่อ บอกว่าเป็นคำสั่งในเวลาปัจจุบันให้ทหารถอนกำลังจากพื้นที่ที่ยึดได้จึงเป็นเหตุให้ไทยเสียดินแดน ข้อเท็จจริงไม่มีการสั่งการแต่อย่างใดปัจจุบันกองทัพยังทำหน้าที่อย่างเต็มที่และไม่มีคำสั่งให้ถอนทัพ โดยนายชนินทร์ระบุที่มาของคลิปที่ถูกนำมาตัดต่อหลอกลวงประชาชนให้เกิดความเข้าใจผิดสร้างความสับสน ก่อนหน้านี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงในประเด็นข่าวที่ระบุว่าทหารไทยเคยยึดปราสาทตาควายและเนิน 350 ได้แต่ถูกสั่งให้ถอยออกมาโดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง โดยพลตรีวินไทยอธิบายว่าภารกิจในพื้นที่นี้คือการผลักดันกำลังทหารกัมพูชาออกจากแนวเส้นปฏิบัติการเท่านั้นไม่เคยมีการระบุว่าสามารถเข้ายึดพื้นที่ดังกล่าวได้และในหลายพื้นที่เป็นการปฏิบัติการร่วมจากหลายหน่วยไม่ใช่แค่หน่วยใดหน่วยหนึ่ง สำหรับการเคลื่อนกำลังพลพลตรีวินไทยระบุว่าบริเวณปราสาทตาควายและเนิน 350 เป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้รุนแรงมีอุปสรรคคือกับระเบิดและอำนาจการยิงที่หนาแน่นจนกลายเป็นพื้นที่สังหาร และต้องเปลี่ยนยุทธวิธีเป็นการควบคุมพื้นที่ด้วยการยิงแทนส่วนคำว่าถอยเป็นยุทธวิธีทางทหารที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ได้หมายถึงการล้มเลิกความตั้งใจ ก่อนหน้านี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก เปิดเผยถึงข้อสังเกตในประเด็นการวางกำลังทหารในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 68 กำลังทหารฝ่ายไทยไม่เคยสามารถเข้าไปในพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมได้เลย เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาวางกำลังตรึงพื้นที่ไว้ฝ่ายเดียวมาตลอดซึ่งผิดหลักธรรมชาติแต่ปัจจุบันหลังปะทะและหยุดยิง ฝ่ายไทยสามารถเข้าพื้นที่ได้ตามเงื่อนไขที่ทหารทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกัน สำหรับกรณีวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 กองทัพกัมพูชาได้นำคณะทูตจาก 13 ประเทศเข้าไปสังเกตการในพื้นที่ดังกล่าวและพบว่าพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมขณะนั้นมีทหารไทยได้ควบคุมพื้นที่อยู่แต่ด้วยแนวปฏิบัติร่วมในพื้นที่อ้างสิทธิบริเวณช่องอานม้าหน่วยทหารในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงแนวทางปฏิบัติร่วมกันไว้คือจัดกำลังฝ่ายละ 5 นายโดยแต่ละฝ่ายส่งเจ้าหน้าที่ 5 นายเข้าไปในพื้นที่ร่วมพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ไม่มีการพกอาวุธเจ้าหน้าที่ทุกนายต้องงดเว้นการพกอาวุธในขณะปฏิบัติภารกิจ มีการลาดตระเวนร่วมทั้งสองฝ่ายโดยร่วมเดินทางลาดตระเวนบริเวณรอบตาอมฝั่งกัมพูชาและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา 15 นาทีต่อครั้ง ไม่จำกัดช่วงเวลาในการเข้าออกพื้นที่สามารถเข้าปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนได้ตลอดเวลาไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา ปัจจุบันกองทัพไทยสามารถควบคุมสถาปนาพื้นที่ได้เพิ่มขึ้นและหลายพื้นที่สามารถผลักดันกำลังฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่รุกล้ำอธิปไตยไทยได้สมบูรณ์รวมถึงเข้ายึดพื้นที่ในแนวจุดยุทธศาสตร์ทางทหารที่สำคัญหลายจุด โดยเมื่อยึดพื้นที่ได้แล้วฝ่ายไทยได้จัดกำลังตรึงพื้นที่เฉพาะในเขตที่มั่นว่าจะเป็นดินแดนของไทยและสามารถครอบครองโดยชอบธรรมเพื่อรักษาความได้เปรียบทางยุทธวิธีเพื่อได้เปรียบในการป้องกันและการกระทบกระทั่งที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต